สวัสดีครับ วันนี้มาบอกรายละเอียดพื้นที่ทิศมงคลที่ส่งผลดีกับคนในบ้าน คลิปนี้เป็นคลิปที่สองต่อเนื่อง จากพื้นที่ทิศอัปมงคลด้วยพลังดาวเหินภายในบ้าน ท่านสามารถย้อนกลับไปดูพื้นที่ทิศอัปมงคลพร้อมแนวทางแก้ไข โดยจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้ครับ หรือเข้าไปดูในช่องฮวงจุ้ย by ณรงค์ได้เช่นกัน พลังดาวเหินที่ส่งผลดีและเป็นมงคลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีอยู่ ห้า พื้นที่ภายในบ้านของเรา ขอเริ่มจากพื้นที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ มีดาวจุติ ส่งผลเรื่องการงาน ผู้ใช้พื้นที่นี้เป็นประจำ เช่นเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องทำงาน และเจ้าของบ้านฝ่ายหญิง จะได้เริ่มงานเริ่มโครงการใหม่ๆได้เป็นอย่างดี ได้รับผลตอบแทนที่ดี มีความสุขในการทำงาน ทุ่มเทกับงาน แต่เวลาที่ให้กับครอบครัวจะน้อยลง ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ใช้ชีวิตคู่ต้องให้ความเข้าใจกับแม่บ้าน ที่มีเวลาให้เราน้อยลง การตั้งเคล็ดเรียกโชคในการตั้งน้ำประดิษฐ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่เพื่อชักนำหน้าที่การงาน และความราบรื่นในการทำงานให้สำเร็จสมปรารถนา แต่เคล็ดนี้เน้นย้ำว่าส่งผลให้เจ้าบ้านฝ่ายหญิง ทุ่มเทเวลาให้กับการงาน จนมีเวลาให้กับครอบครัวน้อยลง พลังดาวมงคลดวงที่สอง เรียกว่าดาวการศึกษา มีพลังธาตุไม้ เคลื่อนย้ายเข้าสู่ศูนย์กลางพื้นที่ของบ้านทุกหลัง ซึ่งเป็นธาตุดิน ส่งผลให้คนในบ้านทุกคนได้รับรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ มีวิสัยทัศน์ ซึ่งเป็นการริเริ่มให้สำเร็จในด้านต่างๆ โดยใช้ความรู้เป็นพื้นฐาน เด็กๆในวัยเรียนได้รับการศึกษาที่ตั้งใจไว้ ผู้ใหญ่ในวัยทำงานได้ริเริ่มงานใหม่ๆ ทำโครงการใหม่ๆ สำเร็จสมดังที่ตั้งใจ แนะนำให้หาพู่กันจีนหรือดินสอที่เหลาแหลมแล้วจำนวนสี่แท่ง มัดรวมด้วยกลุ่มด้ายแดง แล้วนำไปแขวนไว้บริเวณศูนย์กลางบ้าน สำหรับเคล็ดฮวงจุ้ยที่นิยมทำกัน ให้ใช้แจกันใสใส่น้ำพร้อมไผ่กวนอิมจำนวนสี่ต้น และใช้พู่กันจีนจำนวนสี่แท่ง หรือดินสอจำนวนสี่แท่ง ผูกรวมกันด้วยด้ายแดง โดยหันด้านแหลมขึ้น พร้อมลูกแก้วเจียระไนหนึ่งลูก วางรวมกันอยู่ในภาชนะเดียวกัน เพื่อให้พลังดาวการศึกษา ความเป็นบัณฑิต ส่งผลให้กับทุกคนภายในบ้าน พลังดาวมงคลดวงที่สามเป็นดาวธาตุโลหะเคลื่อนย้ายเข้าสู่ในพื้นที่ทิศตะวันตกธาตุโลหะ ธาตุของพลังดาวและธาตุพื้นที่ทิศเป็นธาตุโลหะเช่นกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่ใช้พื้นที่นี้เป็นประจำ เด็กๆภายในบ้านโดยเฉพาะลูกสาวคนที่สาม จะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนอย่างเต็มที่ ผู้ประกอบกิจการและคนทำงานรับเงินเดือนได้รับการสนับสนุนการตอบรับที่ดีจากลูกค้า จากผู้บังคับบัญชา ให้แขวนโมบายโลหะกวงหกแท่ง หรือใช้เหรียญจีนจำนวนหกเหรียญ โดยหันด้านหยางขึ้น สังเกตด้านหยางคือเป็นตัวอักษรจีน วางในภาชนะเครื่องปั้นดินเผา แล้วนำไปตั้งวางในพื้นที่ทิศตะวันตก จะส่งผลให้มีผู้อุปถัมภ์ผู้สนับสนุน ในหน้าที่การงานและการเงิน พื้นที่มงคลพื้นที่ที่สี่ได้แก่พื้นที่ทิศใต้ มีดาวมหามงคลที่มีพลังสูงสุด บางครั้งเราเรียกว่าดาวมหามงคลเป็นดาวธาตุดิน เคลื่อนตัวเข้าสู่ทิศใต้ธาตุไฟ ส่งผลให้ผู้ครอบครองพื้นที่ เช่นเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องทำงาน และลูกสาวคนที่สองของครอบครัว ได้รับโชคลาภความมั่งคั่ง ความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างเต็มที่ แนะนำให้จัดวางดอกไม้สีแดงใส่แจกันลวดลายมงคล สามารถใช้ดอกไม้เทียมสีแดงได้เช่นกันครับ แต่ดอกไม้สดให้พลังมงคลที่ดีกว่า ข้อควรระวังเมื่อดอกไม้สดเหี่ยวเฉา ให้รีบเปลี่ยนออกครับ หรือวางหินธรรมชาติสวยงาม เพิ่มกำลังไฟในพื้นที่ทิศใต้ จะเป็นมงคลมากยิ่งขึ้น หากมีแสงไฟส่องไปยังหินประดับก้อนนั้น พื้นที่มงคลพื้นที่ห้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดาวมงคลธาตุไฟ เคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ทิศเหนือธาตุน้ำ ส่งผลให้คนที่ใช้พื้นที่นี้เป็นประจำ เช่นเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องทำงาน และลูกชายคนที่สองของครอบครัว มีโอกาสได้ทำงานสร้างผลงาน แต่ต้องควบคุมอารมณ์ไม่ให้วู่วาม ใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจ แนะนำให้ตั้งวางกระถางต้นไม้ในพื้นที่ทิศใต้ เป็นลักษณะทอนธาตุน้ำของพื้นที่ และธาตุไม้เสริมธาตุไฟของดาวเหิน จะ ส่งผลเป็นมงคลดังกล่าวข้างต้น พลังดาวเหินเป็นพลังที่ส่งผลกระทบดีและร้ายกับผู้ครอบครองพื้นที่ หรือสมาชิกในครอบครัว อย่างมาก แต่ไม่สามารถมองเห็นได้ ในการเคลื่อนตัวของพลังดาวเหินจะเคลื่อนย้ายทุกปีโดยเริ่มหลังตรุษจีน จากข้างต้นเราทราบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พื้นที่ทิศใดมีดาวมงคลอยู่ ต้องใช้เคล็ดฮวงจุ้ยกระตุ้นความเป็นมงคลให้แสดงผลกับคนในบ้าน เคล็ดวัตถุที่ใช้ลดพลังอัปมงคลและเสริมความเป็นมงคลนั้น สามารถใช้ได้ตลอดไป เพียงแต่ย้ายตำแหน่งทุกปีหลังตรุษจีน ไปตามดาวเหินที่เข้าสู่พื้นที่ทิศนั้นของบ้านเรา เข้ากับคำพูดที่ว่าเลือกดีหนีร้าย สำหรับคลิปฮวงจุ้ยนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และฝากกดติดตามหรือ Subscribe ให้กับช่องฮวงจุ้ย by ณรงค์ เราจะทำคลิปฮวงจุ้ยที่ท่านสามารถนำไปใช้ได้ด้วยตัวเอง ออกมาอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับคลิปนี้ส